อย่านอนบนเตียงที่มีใต้เตียงโลง่งถ้ากลัวมากๆกก็ไปนอนใต้เตียงแทนปล่อยให้ผีมานอนบนเตียงไปถ้ากลัวไฟปิดเปิดเองได้ให้ถอดหลอดไฟออกทุกดวงเช่นเดียวกับก๊อกน้ําที่เปิดเองก็เปิดมันทิ้งไว้เลยสิถ้าอยู่ดีๆได้กลิ่นทูบก,ก็ให้คว้ากระบู้องมาดมถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงไทย <c oughs> ก็ให้เปิดเพลงฮิปฮอปในยูท b e ฟัง <c oughs> ถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิงร้องไห้ ให้ลุกขึ้นมาปลอบใจผีถ้าเพื่อนโดนผีเข้าให้เมินมันแล้วไปนอนซะพอไม่มีใครสนใจผีมันก็จะเซ็งแล้วก็ออกไปเองถ้ากลัวจะมีใครมายืนอยู่ปลายเตียง <c oughs> ก็ให้นอนเอาหัวมาไว้ที่ปลายเตียง <c oughs> ดูซิแม่งจะไปยืนที่ไหนถ้าผีมาขอส่วนบุญให้ถามว่าสามารถโอนเข้าบัญชีได้ที่วัดไหนสาขาอะไรรับบัตรเครดิตได้หรือเปล่า